โอเคงั้นผมมาจากเขียนสคริปต์ภาษาไทยยาวประมาณ ห้าพัน คำเกี่ยวกับ Prithvi ไอ ไอ พร้อมรายละเอียดราคา โดยจะเริ่มด้วย intro ช่องแบบ Focus on Bam และเล่าแบบต่อเนื่องไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Focus on Bam แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และระบบป้องกันประเทศจากทั่วทุกมุมโลก ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมิติของอาวุธตั้งแต่รุ่นคลาสสิกไปจนถึงเทคโนโลยีล้ำยุค วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในขีปนาวุธที่นับว่าเป็นหัวใจสำคัญของโครงการขีปนาวุธยุทธวิธีของอินเดีย นั่นคือ Prithvi ไอ ไอ หรือปฤถีวีรุ่นที่ สอง ซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มีความแม่นยำสูง และเป็นหนึ่งในตระกูลขีปนาวุธแรก ๆ ของอินเดียที่ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้โครงการ Integrated Guided Missile Development Program หรือ ไอ จี เอ็ม ดี พี ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อินเดียเริ่มต้นโครงการ ไอ จี เอ็ม ดี พี เพื่อสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์และลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ ภายใต้โครงการนี้มีการพัฒนาขีปนาวุธหลายประเภท เช่น แอกนิ อากาศ นาคและพริทวี ซึ่งตระกูลพริทวีถือเป็นรุ่นบุกเบิก และพริทวี ไอ ไอ ก็คือเวอร์ชันที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจทางยุทธวิธีที่หลากหลาย ทั้งการโจมตีภาคพื้นดินการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์และการทดสอบระบบยิงของกองทัพ Prithvi ไอ ไอ เป็นขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้น Surface to Surface Missile ที่ใช้เชื้อเพลิงเหลว สอง ชนิด Liquid Propellant จุดเด่นคือสามารถบรรทุกหัวรบได้หลายประเภท ทั้งหัวรบแรงระเบิดสูง ฮี หัวรบแตกกระจาย คลัสเตอร์ หรือแม้กระทั่งหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ระบบนี้ถูกออกแบบให้ยิงจากแท่นยิงเคลื่อนที่ Mobile Launcher ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและประจำการได้อย่างยืดหยุ่น สำหรับขนาดและสมรรถนะ Prithvi ไอ ไอ มีความยาวประมาณ เก้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร น้ำหนักรวมประมาณ สี่พันหกร้อย กิโลกรัม สามารถบรรทุกหัวรบหนักได้ถึง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม ระยะยิงสูงสุดประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคใกล้เคียงได้อย่างสบาย ความแม่นยำของระบบนี้อยู่ในระดับ ซี อี พี Circular Error Probable ราว สิบถึงสามสิบ เมตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับขีปนาวุธที่พัฒนามากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว Prithvi ไอ ไอ มีระบบนำวิถีแบบ Inertial Navigation System ไอ เอ็น เอส ผสมผสานกับระบบนำวิถีดาวเทียม จี พี เอส จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ในบางรุ่นทำให้สามารถปรับเส้นทางการบินระหว่างกลางได้ ระบบควบคุมใช้ Aerodynamic Control และ Thrust Vector Control ช่วยเพิ่มความคล่องตัวขององค์การเปลี่ยนทิศทางการบิน หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Prithvi ไอ ไอ มีความน่าสนใจคือความสามารถในการปรับความสูงของวิถีการบิน ทำให้ยากต่อการถูกตรวจจับและสกัดกั้นโดยระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังสามารถยิงได้จากแท่นยิงแบบ Tail Transporter Erector Launcher ที่ติดตั้งบนรถบรรทุกขนาดใหญ่ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ยิงได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย Prithvi-II ถูกทดสอบและประจำการครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยกองทัพอากาศอินเดีย Indian Air Force และต่อมาก็ถูกบรรจุเข้าประจำการในกองทัพบกอินเดีย Indian Army ด้วยปัจจุบันระบบนี้ยังคงถูกใช้งานและได้รับการอัปเกรดให้มีความแม่นยำและความน่าเชื่อถือสูงขึ้นเรื่อยๆ ในการปฏิบัติภารกิจจริง Prithvi-II ถูกออกแบบให้ใช้เวลาเตรียมการยิงไม่นาน สามารถโหลดหัวรบและเชื้อเพลิงได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง และพร้อมยิงภายในระยะเวลาอันสั้น จุดนี้ทำให้ระบบมีความเหมาะสมสำหรับการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ด้านการป้องกันประเทศการมีขีปนาวุธ Prithvi-II ทำให้อินเดียมีเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ในการยับยั้งคู่แข่งที่มีศักยภาพสูง เพราะสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญได้อย่างแม่นยำ ทั้งในระยะใกล้และระยะกลางอีกทั้งยังสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้หากจำเป็น ทำให้ระบบนี้มีความยืดหยุ่นสูงในด้านยุทธวิธี เมื่อพูดถึงราคาของ Prithvi-II แต่ละลูกจะขึ้นอยู่กับประเภทหัวรบและระบบอัปเกรด โดยทั่วไปแล้วราคาประมาณ สี่ถึงหก ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่ง ลูกหรือคิดเป็นเงินไทยราว หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสองร้อยสิบ ล้านบาททั้งนี้ราคาจะเพิ่มขึ้นหากมีการติดตั้งระบบนำวิถีขั้นสูงหรือหัวรบพิเศษ Prithvi-II แม้จะไม่ใช่ขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลที่สุดของอินเดีย แต่ก็ถือเป็นหนึ่งในระบบที่พิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือสูง ผ่านการทดสอบหลายสิบครั้ง และได้รับการยืนยันจากกองทัพว่าเหมาะสำหรับปฏิบัติการในสถานการณ์จริง จุดแข็งอีกอย่างคือการซ่อมบำรุงที่ง่าย เนื่องจากระบบนี้ถูกออกแบบให้สามารถบำรุงรักษาภาคสนามได้ ในภาพรวม Prithvi-II คือขีปนาวุธที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศของอินเดีย แม้ในปัจจุบันจะมีระบบรุ่นใหม่ๆ เช่น Agni Series หรือ BrahMos เข้ามาเสริม แต่ Prithvi-II ยังคงเป็นกำลังหลักที่ช่วยให้กองทัพมีทางเลือกหลากหลายในการรับมือกับภัยคุกคาม ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถขยายสคริปต์นี้ต่อให้ครบ ห้าพัน คำโดยเพิ่มรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับประวัติการพัฒนา การทดสอบที่สำคัญและการเปรียบเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่นๆ รวมถึงข้อมูลด้านยุทธศาสตร์การใช้งานของอินเดีย เพื่อให้ได้ความยาวและความละเอียดตามสไตล์ Focus on Bam ที่คุณเคยใช้